กรณีศึกษาตลาดรถ อี วี แบรนด์ต้องทำอย่างไรในวันที่ลูกค้าใจพัง อย่างที่ได้เห็นในข่าวกันว่าตลาดรถ อี วี มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดมาก แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อต่างฝ่ายต่างต้องการยอดขายเพื่อทำ performance กลายเป็นว่าสุดท้ายเกิดการกลืนน้ำลายในการ dump ราคามาแข่งกัน จนทำให้มันเกิดส่วนลดส่วนว่าง แล้วก็ทำให้เกิดความไม่พอใจเต็มตลาดเกิดขึ้นไปหมด สิ่งที่แบรนด์จะต้องเผชิญต่อจากนี้คือแรงกดดันจากทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่อย่างที่เห็นในข่าวจะเจอว่าลูกค้าเก่าออกมาตำหนิออกมากลด่าเพราะเขารู้สึกว่าโดนแบรนด์ทรยศในเมื่อเขาเป็นลูกค้าเจ้าแรกๆที่ตัดสินใจและก็มั่นใจในการที่จะซื้อทำไมวันนี้เขาถึงได้ผลประโยชน์น้อยกว่าคนที่ตัดสินใจทีหลังนั่นเลยทำให้โปรโมชั่นมันเลยไม่เป็นโปรโมชั่นความฮอตมันไม่ใช่ความฮอตแล้วลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าถูกแบรนด์หักหลังถูกโกหกซึ่งอันนี้อย่าลืมว่าเวลาที่แบรนด์ทำอะไรพลาดไปแล้วและไม่ส่งมอบตามพันธสัญญาลูกค้าไม่ได้ให้อภัยกันง่ายๆขณะเดียวกันแรงกดดันจากลูกค้าใหม่วันนี้คุณลดราคาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเข้าไปเรียกยอดมากขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือคนใหม่ๆที่เขาจะเข้ามาแน่นอนครับว่าแว็บแรกเขาอาจจะรู้สึกว่าโปรโมชั่นดีน่าสนใจแต่สิ่งที่เขาก็จะคิดเหมือนกันก็คือแล้วราคานี้เป็นราคาสุดท้ายแล้วจริงหรือเปล่าหรือรอหน่อยดีไหมเผื่อจะได้ราคาที่เป็นดีลที่ดีกว่านี้ซึ่งก็เลยทำให้ลูกค้าเองก็เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในแบรนด์รู้สึกว่าแบรนด์นี้ไม่โปร่งใสไม่จริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะตัดสินใจซื้อนะถ้ารู้สึกว่าข้อเสนอมันดีแล้วเขารับได้หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในฐานะของการทำธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์จะต้องเริ่มกลับมาประเมินแล้วครับว่าเราจะทำอย่างไรในการทำให้แบรนด์ของเราเนี้ยกลับไปอยู่ในภาพลักษณ์ที่ดีสู่ลูกค้าจริงๆแล้วจะบอกว่ามีแบรนด์ก่อนหน้านั้นที่ทำการลดราคาไปก่อนแล้วซึ่งตอนแรกก็ถูกลูกค้าด่าด้วยเช่นกันแต่กลายเป็นว่าตอนนี้มันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาเพราะลูกค้าเริ่มรู้สึกได้ว่าคุณภาพของสินค้าที่เขาได้รับไปนั้นถือว่าอยู่ในระดับที่เหนือชั้นพอไปใช้จริงๆฟังก์ชันต่างๆไม่สามารถจะหาซื้อได้ในแบรนด์อื่นแล้วเขาเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพมันดีมากๆเลยนะถึงแม้ตอนแรกจะโกรธแต่ตอนนี้เริ่มหายโกรธเริ่มบรรเทาลงแล้วก็ทำให้กลายเป็นว่าเขาสามารถที่จะมั่นใจในแบรนด์ต่อไปได้ซึ่งเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้แบรนด์เสื่อมเสียความเชื่อถือและภาพลักษณ์สองอย่างที่จะเข้ามาช่วยเราได้อย่างแรกก็คือ right quality หรือคุณภาพที่ใช่คุณภาพที่เหมาะสมต่อให้เราทำผิดพลาดแต่คุณภาพยังดีอยู่ก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะให้อภัยแบรนด์ของเราและยังคงมาใช้ซ้ำเหมือนกับหลายๆคนเคยใช้บริการแล้วไม่ถูกใจแต่ชอบเพราะของมันดีเราก็ยังคงเข้าไปใช้ต่อเนื่องและอย่างที่สองก็คือ right offer คือมีข้อเสนอที่ดีที่จูงใจมากพอจนทำให้มองข้ามความผิดพลาดบางอย่างไปได้แล้วก็นำมาสู่การเลือกเพราะผลประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับซึ่งนั่นก็จะทำให้แบรนด์สามารถที่จะได้เงินกับลูกค้าต่อไปได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจที่เราควรจะต้องกลับมาดูว่าถ้าวันหนึ่งแบรนด์ของเราทำบางอย่างผิดพลาดในแง่ของความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือไปแล้วเราจะสามารถนำในสองเรื่องนี้กลับมาใช้ในการแก้เกมยังไงต่อไปได้ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออกส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ